ก็ออกจากร้าน ชุนเซ้งเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เข้ามาในโรงแรมนะครับ โรงแรมเขาให้ตัว ม็อกเทลเป็น welcome drink นะ แต่ต้องรับภายใน3 ทุ่ม เข้ามาก็เลยมาที่นี่ นี่ มันเป็นห้องอาหารชื่อว่า IDin เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะเป็น มากินที่นี่แหละ แต่เดี๋ยวตอนนี้ไปดูข้างในเป็นยังไงนะครับ เขาให้ welcome drink มาแต่ต้องมารับก่อน3 ทุ่ม แต่เย็นนี้ก็คงไม่กินอะไรแล้วเพราะเมื่อกี้กินชุนเซ้งไปละ นี่อย่างนี้มันเป็นแม่น้ำ แม่กลอง เสียดายนี่ฝนมันตกก็เลย อาจจะเข้าไปดู ริมริมไม่ได้นะครับนี่ เมื่อกี้ถามน้องพนักงานเขาบอกว่า อันนี้ยังไม่สูงนะเขาบอกว่ามันไหลมาจากที่กาญจนบุรีด้วย อันนี้คือแม่น้ำแม่กลอง แต่ถ้าถามความเห็นผมว่ามันก็สูงแล้วนะ แต่เขาก็บอกว่ามันยังไม่สูงมีสูงกว่านี้อีก นี่ นี่ใช่
มีบันได
อันนี้ตอนเย็นนี่อาจจะเป็นแบบ ถ้าฝนไม่ตกนี่น่าจะสวยเลยนะ ถ้าฝนไม่ตก ตรงนี้ไม่รู้มีท่า ตรงนี้มีท่าเรือด้วยไหมครับ มีท่าเรือด้วยไหมครับ
ไม่มีครับพี่
อ๋อเหรอ ตรงนี้นึกว่านี่ลงไปนี่เป็นท่าเรือ
ไม่ใช่ครับเป็น
อ๋อ
ที่เดินเล่นเฉย
แล้วตอนเย็นนี่คือเป็นนะถ้ามันฝนไม่ตกก็คือมีอาหารมีอะไร
ๆครับผม
แต่ทีนี้พอฝนตกก็เลยเหลือแค่นี้
ครับผม ไม่ได้
<laughs> แล้วดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
มีวันเสาร์ครับมีโปรโมชั่นวันเสาร์
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
แล้วถ้าวันธรรมดาก็มีเปิดเพลง
ถ้าเอ้ยผมขออนุญาต อันนี้ผมถ่ายคลิปไปลง YouTube ได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
แล้วไอ้ถ้าเป็นพรุ่งนี้เช้าก็คือในห้องนี้
ครับครับทางบุฟเฟ่ต์ตรงนี้ครับ
อ๋อ โอเค ขอบคุณมากเลยครับ นี่ เราก็มา welcome drink กันก่อน กับบรรยากาศฝนตก <laughs> นี่ อันนี้มันคืออะไรไม่รู้
น้ำส้ม
ไม่ใช่น้ำส้ม
อืม
เอ็กดูแล้วน่าจะเป็น ไอ้ มะเขือเทศ ไอ้แมวไอ้แมวไอ้แมวหลอด
เอ็กไม่เอาหรอก
เดี๋ยว ลองชิมดูสิ
ถ่ายดู ถ่ายดู เป็นไงลองกินดู
เอ๊ะมันคือน้ำอะไรอันนี้มันคือน้ำอะไรครับ
น้ำพัน
อ๋อตอนแรกนึกว่ามันมะเขือเทศ
น้ำพันธุ์ค่ะ
โอเค ขอบคุณมาก
สตรอเบอรี่ผสมกับส้มแล้วก็
อ๋อ โอเค ขอบคุณนะครับ สตรอเบอรี่ ส้ม แล้วก็เสาวรส นี่ ถ้าฝนไม่ตกเนี่ยนะ ผมว่าตรงนี้บรรยากาศดีมากเลยนะ ให้ดูนะ นี่เรานั่งนี่นะไหม นี่คือ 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 นี่ ตรงนั้นตรงข้ามเป็นวัดนะ ไม่รู้วัดอะไร ที่เขาบอกว่าน้ำไม่สูงแต่ดูขอบนี่ สูงเลยนะ <laughs> หรือว่าคนที่นี่เขาชินกันไม่รู้ เป็นไงบ้างมะ อร่อยอยู่นะ
อร่อย
อืม สดชื่น